สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร การบริหารผลการปฏิบัติงาน Performance Management ครับ การบริหารผลการปฏิบัติงานนี้เป็นบทบาทหน้าที่ของหัวหน้างานที่ต้องให้ความสำคัญ เพราะเราจะต้องทำให้ทีมงานบรรลุเป้าหมายในงานของเขาครับ การบริหารผลการปฏิบัติงานเป็นวัฏจักรที่หัวหน้างานใช้ในการบริหารติดตามสอนงานและประเมินผลการปฏิบัติงานของทีมงานครับ เพื่อจะทำให้ทีมงานสามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้ครับ เนื้อหาหลักสูตรนี้จะครอบคลุมถึงเรื่องของหลักการบริหารเวลาอย่างมีคุณภาพครับ จะทำให้ผู้เรียนเห็นภาพว่าจริงๆแล้วการบริหารเวลานั้นมีกระบวนการที่ชัดเจนครับ ตั้งแต่กำหนดเป้าหมายนะครับ หลังจากนั้นก็จะต้องวางแผนการปฏิบัติงานครับ ตรงวางแผนการปฏิบัติงานนี้ครับ จะทำให้หัวหน้างานสามารถติดตามผลการปฏิบัติงานของทีมงานได้ครับ ซึ่งอาจจะเป็นหน่วยวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เค พี ไอ คือดัชนีชี้วัดความสำเร็จ Key Performance Index หรืออาจจะเป็น Objective ที่กำหนดร่วมกัน และหรืออาจจะเป็นผลลัพธ์ Results ที่ต้องการนะครับในเวลาที่กำหนดครับ ดังนั้นหากเข้าใจกระบวนการบริหารจัดการเรื่องของผลการปฏิบัติงานที่ดีแล้ว หัวหน้างานก็สามารถที่จะมีระยะเวลาในการเข้าไปสอนงานและการให้ข้อมูลป้อนกลับ Coaching and Feedback ทีมงาน เพื่อพัฒนาให้เขาพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะนะครับทางด้าน Competency Knowledge และก็ Skill หรืออาจจะเป็นกรอบความคิดที่เป็น Mindset ทำให้เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาเขาและพัฒนาตัวเองให้เติบโตพร้อมกับทำงานบรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้ครับ รอบการประเมินอาจจะเป็นทั้งทางการและไม่ทางการ อาจจะเป็นรอบครึ่งปีครั้งหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นรอบไตรมาส ก็แล้วแต่เราจะกำหนดว่ารอบของการประเมินผลการปฏิบัติงานคือ Appraisal นั้นจะเป็นรอบเท่าไหร่ ระหว่างนั้นก็อาจจะต้องใช้ Coaching and Feedback ไปด้วยครับ เพื่อจะทำให้ทีมงานนั้นเขาสามารถที่จะสร้างผลการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายได้ ในเนื้อหาหลักสูตรก็จะทำให้เห็นภาพถึง skill ของการโค้ชผลการปฏิบัติงานของทีมงานครับ เพื่อจะทำให้เห็นภาพว่าการโค้ชจะทำให้เขาได้ดึงศักยภาพของเขาออกมานะครับนำไปสู่วิธีการใหม่ๆ ที่สร้างผลลัพธ์ที่ต้องการได้ และผลลัพธ์นั้นก็เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจาก องค์กรมีเป้าหมายขององค์กรครับ อาจจะเป็นเชิง Balanced Scorecard นะครับ เป็นด้านของลูกค้า ด้านการเงิน ด้านขั้นตอนกระบวนการ ด้านบุคลากรครับ แต่ละหน่วยงานก็จะมีเป้าหมายย่อยของแต่ละหน่วยงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ขององค์กรครับ และบุคลากรก็จะมี เค พี ไอ หน่วยวัดความสำเร็จนะครับ หรืออาจจะเป็นเป้าหมายของงานนั้นๆ ก็แล้วแต่เราจะกำหนดครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราบริหารผลการปฏิบัติงานเพื่อให้บุคลากรบรรลุเป้าหมาย บุคลากรบรรลุเป้าหมายแล้วก็จะทำให้หน่วยงานบรรลุเป้าหมาย หน่วยงานบรรลุเป้าหมายแล้วก็จะทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย สอดคล้องกับพันธกิจและวิสัยทัศน์ขององค์กรต่อไปครับ หวังว่าหลักสูตรการบริหารผลการปฏิบัติงาน Performance Management นี้จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะนำกลับไปประยุกต์ใช้ในการบริหารงาน บริหารทีมงาน ให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ครับ ขอบคุณมากครับ